วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้ Sun นะจ๊ะ
ไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้เลย
ตอนเด็กของเราเขาพูดเสมอว่าเขารักการร้องเพลงแต่ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าการร้องเพลงไม่ใช่สิ่งเดียวที่เขารัก Sun ยังสร้างตำนานรักของผู้หญิงนับไม่ถ้วน
จะมาตั้งแถวเป็นตัวยูนะคะ แล้วก็ เดินออกมาแล้วก็ ตรงนี้เลยค่ะ
อยู่ไหน Sun
อยู่แถวมอเตอร์เวย์ครับ
ไปทำอะไร
ผมออกมากินข้าวแป๊บนึง
ไปกินทำไมเธอก็รู้ว่าพรุ่งนี้มีงานเช้าอ่ะ รู้ไหมว่าพรุ่งนี้ต้องอัดรายการอะไรที่ไหนกี่โมง
รายการตี 10 7:30ครับ
ห้ามเลย
ครับ
รักษาคุณภาพพจน์อ่ะชื่อเสียงเนี่ยรู้จักไหมรักษาให้มันเป็นหน่อย
ครับ
หล่อมากเลยอ่ะ
หุยร้องเพลงก็เก่งเต้นก็เก่งทุกอย่าง perfect ไปหมดเลยอ่ะสเต็กเลยอ้าว
โอ้ยแกจะกินอะไรกันนักหนา เนี่ยเหรอ Sun ที่เล่นเรื่องอะไรนะ เขาส่งผมมาละไง เขาส่งผมมันเลวสิไม่ว่า เนี่ยเหรอที่พวกแกชอบกัน เป็นข่าวไม่ซ้ำแต่ละวัน ชอบไปได้ไง อ่ะพี่ละน่ะ คิ้วก็ไม่เท่ากัน ตาก็ไม่เท่ากัน หน้าผากก็เธอ ชอบเข้าไปได้ไง พี่ไม่ได้ว่าพี่
อุ้ยพี่วุ่นไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกค่ะ พี่พูดถึงเขาที่ไรเนี่ยนะพี่อย่าหงุดหงิดทุกที
นี่ วิวเดินให้ระวังระวังหน่อยสิ เนี่ย พื้นมันเลอะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
โหยพี่วุ่นน้องมันเนี่ยโตมันจนจะมีผัวได้อยู่แล้วปล่อยมันบ้างเถอะ
โอ๊ย ใครจะดูแลวิวเท่าฉัน ผู้ชายหน้าไหนเหรอ ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
น้องตังอยู่บนโต๊ะนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ อ้าวคุณลืมของอะค่ะ โอ๊ย
โอ๊ย
เดี๋ยวฉันช่วยเก็บของให้นะคะ คุณทำอะไรอะคะ
อ๋อเปล่าครับ
อ๋อฉันตาบอดค่ะ
ทำไมที่นี่ถึงเกลียดนักร้องคนที่ชื่อ Sun ล่ะครับ
อ๋อพวกเรานะคะก็แค่ไม่ชอบนักร้องที่เจ้าชู้อะค่ะ เนี่ยนะคะที่ดังมาได้เนี่ยไม่ใช่เพราะเก่งอะไรหรอกนะคะ แต่เพราะว่าเป็นข่าวกับผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าเลยสิ ถึงว่าได้ฉายานักร้องไตรมาสไม่เคยคบกับผู้หญิงได้เกิน3 เดือนสักราย
แต่เท่าที่ผมรู้จักเขาเป็นคนดีมากเลยนะครับ
คุณรู้จักเขาด้วยเหรอคะ
ก็กึ่งๆนะครับ
นี่ตกลงเป็นยังไงกันแน่คะเนี่ย
ผมเป็น stand-in ให้กับเขาอะครับ ไม่ว่าจะ โดดตึกลุยน้ำลุยไฟผมเล่นแทนเขาทุกอย่าง
นั่นไงโกหกทำไมในตีสิบเขาบอกว่าเล่นเองทุกฉากล่ะ เวลานักร้องเขาบอกว่าเขาเล่นเองทุกฉากจริงๆแล้วก็โกหกวักว่ะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะเขียนนิยายเรื่องใหม่ของฉันนะคะ
คุณเขียนนิยายทั้งนั้นที่คุณตา
ทำไมคะเขาอนุญาตให้คนตาบอดขายแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวได้หรือไง
เปล่าผมแค่จะชมคุณ
แต่น้ำเสียงคุณดูถูกมาก
งั้นเอาใหม่ โอ้พระเจ้าคุณเก่งมาก
อันนี้คุณประชด
ผมถามจริงๆ คุณไม่อยาก มองเห็นโลกใบนี้เหรอ
ฉันว่าไม่จำเป็นนะ
และคุณไม่อยากเห็นเหรอว่าหน้าตาผมเป็นยังไง
คุณคิ้วเข้ม ตาโต จมูกโด่ง ปากบาง
หล่อใช่ไหมล่ะ
อีหลงตัวเอง
อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกสวยจับใจ
ฉันว่าฉันไปล้างมือก่อนดีกว่า
ผมถามจริงๆ คุณไม่อยากมองเห็นเหรอ
ฉันว่าไม่จำเป็นอยู่ดีแหละ เพราะแค่ฉันหลับตา ทุกอย่างก็สวยงามแล้ว สวัสดีค่ะ
ฉันยังมีฝันได้เห็นทุกอย่าง ดังที่ใจต้องการด้วยความรู้สึกสัมผัสด้วยใจแม้หลับตาลงก็ตาม กลิ่นดอกไม้ ก็สะท้อนถึงความสวยงาม เพราะฉันได้ เลือกสิ่งที่เห็นในใจ แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า แต่บางความคุ้มค่าที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา ฉันได้ยินเสียงใจ ฉันบอกว่าสิ่งดีๆเข้ามาฉันรับรู้ได้ด้วยความรู้สึกสัมผัสลึกๆข้างใน และความรักถ้ามันมาถึงฉันเมื่อไหร เสียงหัวใจ จะบอกฉันให้รับรู้เอง แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่ง ที่เรามองเห็นตรงหน้า และบางความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา ในบางครั้งที่ได้หลับตา
ขอบคุณนักแสดงร่วมของเราทุกท่านด้วยนะคะ น้องปั้นพี่